เบนซ์พรชิตาเปิดภาพวันวุ่นๆเมื่อพี่ปริมพี่ปรางรุมเลี้ยงน้องเปรม กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของบ้านไปซะแล้วสำหรับน้องเปรม ลูกชายสุดจ้ำม่ำของคุณแม่คนเก่งเบนซ์พรชิตากับคุณพ่อมิคบรมวุฒิแถมล่าสุดคุณแม่เบนซ์ก็ยังนำภาพความประทับใจในวันวุ่นๆของครอบครัวมาแชร์ลงอินสตาแกรมให้แฟนคลับได้อมยิ้มกันอีกครั้ง โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพพี่สาวทั้งสองคนอย่างน้องปริมและน้องปรางกำลังช่วยเจ้าตัวเลี้ยงน้องเปรมที่กำลังนอนกินนมสบายอยู่บนเบาะนุ่มๆ แถมทั้งสองสาวยังมีการเฝ้าประคบประหงมไม่ห่าง เรียกได้ว่าทั้งเห่อและห่วงน้องชายเป็นที่สุด ในขณะที่เบนซ์พรชิตาก็ได้เขียนแคปชั่นน่ารักน่ารักถ่ายทอดความรู้สึกของคนเป็นแม่ เมื่อได้เห็นภาพประทับใจดังกล่าวเอาไว้ด้วยว่า ก่อนพี่ปริมไปโรงเรียน แม่จะพาน้องนอนอาบแดดยามเช้าทุกวัน เพื่อรับวิตามินจากธรรมชาติ พี่ๆก็ช่วยรุมกันเลี้ยงน้อง แฮชแท็กวุ่นไหมให้ทาย แถมคุณแม่เบนซ์ยังได้บอกเอาไว้อีกว่า กว่าจะได้นอนคุยกับน้องอยู่นั่นแหละ ถ้าไปโรงเรียนแล้วง่วง ต้องขอโทษคุณครูด้วยนะคะ พี่เขายังเห่อน้องอยู่เลยค่ะ พอได้เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องขอบอกเลยว่า อดที่จะชื่นใจไปกับสาวเบนซ์ไม่ได้เลยจริงๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ